สวัสดีวันสงกรานต์ครับท่านผู้ชมครับพบกับผม Nitipoom Navaratna แล้วก็ทีมงานครับ ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลก ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3แห่งนี้แหละครับทุกคืนวันศุกร์ เวลาประมาณเที่ยงคืนนี้นะครับวันนี้นะครับผมเพิ่งกลับมาจากประเทศ Bangladesh แล้วก็ในประเทศ Bangladesh นั่นนะครับมีเรื่องที่แปลกใจมากสำหรับผมนะ ก็คือว่าเขามีวันขึ้นปีใหม่ในอดีตเนี่ยตรงกับบ้านเราฮะ ก็คือวันนี้พอดีครับวันที่13เมษายนของทุกปี วันชาติของ Bangladesh นั้นก็คือวันที่26มีนาคมนะทำไมถึงถือว่าวันที่26มีนาคมนั้นเป็นวันชาติครับ เพราะย้อนหลังไปครับวันที่26มีนาคม พุทธศักราช2514นั้นปากีสถานตะวันออกประกาศแยกตัว ออกจากปากีสถานตะวันตก แล้วก็มาตั้งชื่อตัวเองว่า Bangladesh แล้วตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ครับ26มีนาคมของทุกปีก็เป็นวันชาติของ Bangladesh ผมได้รับการชักชวนจากบรรดาเพื่อนฝูงใน Bangladesh บอกให้อยู่ต่อประเทศ Bangladesh หน่อยเถอะนะ ผมถามว่าอยู่ต่อทำไมฮะเขาบอกว่าเพราะจะฉลอง วันขึ้นปีใหม่ในอดีตของเรา ผมบอกว่าเอาประเทศไทยของผมก็ฉลองวันขึ้นปีใหม่เนี่ย13เมษายนเหมือนกันนะ ปรากฏว่าเราทั้งสองประเทศเนี่ยซึ่งประเทศเราทุกวันนี้เนี่ยนะครับผู้คนส่วนใหญ่ 94% นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็ในประเทศ Bangladesh ในอดีตนั่นนะครับผู้คนทั้งประเทศก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน แสดงว่าต้องมีอะไรที่เหมือนกันนะ มากมายหลายอย่างทีเดียวนะครับ ถ้าท่านอยากจะทราบว่า Bangladesh เนี่ยอยู่ ตรงไหนของโลกนี่นะครับผมอยากจะเรียนว่า Bangladesh นั้นอยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้ แล้วก็ทางทิศตะวันตกทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกตอนบนนี่นะครับ มีพรมแดนประชิดติดกับประเทศอินเดีย แล้วก็ยาวพอสมควรนะ 4,000 กับ53 กิโลเมตรนะ ส่วนเป็นในทางตะวันออกทางตอนใต้นี่นะครับ ก็มีพรมแดนประชิดติดกับประเทศพม่าครับตรงนั้นเนี่ย193 กิโลเมตร หลายคนถามผมว่า Bangladesh นั้นมีประชากรเท่าไหร่ ผมบอกโอ้โห Bangladesh เนี่ยนะเป็นประเทศที่มีประชากรถึง150 ล้านคน เขาบอกโอ้โหถ้าประชากร150 ล้านคนนั้นหมายความว่าประเทศจะต้องใหญ่โตโอฬารเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากครับท่านผู้ชมครับ อยากจะเรียนว่า Bangladesh นั้นเป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นมากจริงๆ คนมากขนาดว่าแทบจะขี่คอกันเข้าห้องน้ำนะครับ 150 ล้านคนนั้นอยู่ในพื้นที่เพียงแค่ 144,000 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง ท่านอยากจะทราบว่า เล็กกว่าไทยประมาณเท่าไหร่ ก็อยากจะเรียนนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะมีพรมแดนประมาณ 513,000 ตารางกิโลเมตร นั่นหมายความว่า Bangladesh นั้น มีพื้นที่น้อยกว่าไทยเนี่ยนะถึง 3.5 เท่าทีเดียว หมายความว่าเป็น 3 เท่าครึ่งนะ น้อยกว่าแต่ประชากรมากกว่าหลายเท่านะครับ ถ้าอยากจะทราบว่า Bangladesh นั้นนะพื้นที่ของ Bangladesh เท่ากับภูมิภาคใดแบบของประเทศไทย ก็นึกถึงภาคอีสานของเราก็แล้วกันนะครับ อีสานทั้งหมดของเรานั้นมีพื้นที่ 168,000 ตารางกิโลเมตร หรือเอาภาคเหนือก็ได้ครับ ภาคเหนือของเราพื้นที่นะครับ 169,000 ตารางกิโลเมตร ตรงนี้เนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยทราบฮะคนไทยทั่วไปยังคิดว่าภาคอีสานนั้นมีพื้นที่ใหญ่กว่าภาคเหนือ แต่แท้ที่จริงนั้นนะครับ ภาคเหนือนั้นใหญ่กว่าภาคอีสานนะฮะ790 ตารางกิโลเมตร แต่ประชากรมากกว่ากันเท่านั้นเองครับ วกกลับมายังประเทศ Bangladesh ครับ ท่านผู้ชมครับ Bangladesh ในปัจจุบันนะเป็นประเทศที่ มีส่วนกับเศรษฐกิจของไทยเหมือนกัน เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ส่งของไปค้าขายใน Bangladesh แล้วคน Bangladesh ในแต่ละปีเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ มากปีหนึ่งเกือบจะ 60,000 คน ทั้งมาท่องเที่ยว ทั้งมารักษาพยาบาล ทั้งมาเรียนหนังสือ ทั้งมาทำธุรกิจการค้านี่นะครับ แล้วก็ไอ้ความที่ห่างกันเพียงแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนี่นะครับทำให้สะดวกต่อการไปมาหาสู่กัน แต่เรานั้นต้องยอมรับนะครับว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจประเทศ Bangladesh นักเท่าไหร่ ในขณะที่ประเทศ Bangladesh นั้นรู้จักประเทศไทยดีพอสมควร ดังนั้นเนี่ย รายการเปิดเลนส์ส่องโลกของเรานี่แหละครับ จะมารับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับประเทศนี้ แล้วประเทศนี้จะมีข้อมูลยังไงต่อไปนั้น เชิญชมได้ในห่วงช่วงต่อไปครับ